ดีครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel อี พี ที่สองนะครับสำหรับวันนี้วันอังคารที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ก็บันทึกเพื่อให้ท่านไปดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับนะครับนะครับ มาตามที่น้องตานะครับ น้องตานะครับ อายุ สิบหก ปีเองนะครับ คนนี้ดีใช่ไหมครับเขาจริงจังจริงใจกับเราไหมแทบไม่ต้องเปิดไพ่เลยนะ จริงๆอ่ะจิตบอกเลยนะครับแทบไม่ต้องเปิดไพ่เลยนะครับไพ่ขึ้นสองไม้เขาอาจจะดีเรากับเรานะครับแต่ดวงชะตาเนี่ยถ้าเราคิดว่าจะรักเขาคนเดียวฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะดีหรือร้ายกล้าท้าเลยนะครับดวงชะตาเนี้ยไม่เราก็เขาเนี่ยมีสองคนสองทางเช่นเราก็อาจจะมีสองแฟนเขาก็อาจจะมีสองแฟนหรือเขามีสองเมียอะไรอย่างเงี้ยดวงชะตาเรานะครับก้าวเข้าผ่านต้องเป็นเลขยี่สิบสองปีก็ไปก่อนอายุแค่สิบหกปีคิดมีความรักมันไปกันก็มันมีโอกาสที่ต่างคนต่างมีทางเลือกใหม่ๆในอนาคตเพราะอายุยังน้อยอัตราเฉลี่ยของคนเรามันอายุอยู่ได้ถึงแปดสิบปีถ้ารักษาตัวเองให้จากโรคภัยไข้เจ็บอะไรได้มันอยู่ได้ถึงแปดสิบปี ฉะนั้นอายุสิบหกปีอย่าเพิ่งมีผัวเลยลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับหลายคนมีแล้วก็เลิกลากันไปหมอภัทรก็บอกว่าทำตัวให้สวยไว้ up level ตัวเองให้สวยไว้นะลูกนะครับหลายคนหมอภัทรนี่รู้จักแม่ม่ายเยอะมีแต่ที่สวยทั้งนั้นเลยนะนะเพราะอะไรอ่ะชิงสุกก่อนหามีผัวแต่น้อยหาผัวแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะมันก็ไปกันไม่รอดนะครับโดยส่วนใหญ่สังคมไทยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า ถ้าท่านไม่อยากผิดหวังท่านเกินอายุยี่สิบปีขึ้นก่อนนะยี่สิบสองกำลังดีในการหาความรักนะจะคบใครก็คบใครได้แต่อย่ามีอะไรที่ลึกซึ้งถึงขนาดที่ว่าให้เขาเจาะไข่แดงหลายๆครั้งนะไข่แดงเป็นไข่เค็มไข่เจียวเลยก็เขาไม่อาจจะรักเราได้คนเดียวสรุปง่ายๆคือเราอย่าไปคาดหวังความรักครั้งนี้ว่าเขาคือคนสุดท้ายของเรานั้นน้องตาเข้าใจบ่เข้าใจเนาะมันไม่มีใครรักเดียวใจเดียวเหมือนกับครูภัธแล้วครูภัธเนี่ยรักเดียวใจเดียวที่สุดแล้วจริงไหมมาร์กี้จ๋ามาร์กี้อยู่ไหมจ๊ะลูกมาร์กี้มาร์กี้แท็กเพื่อนมามามาลูกสาวมาร์กี้ขาแท็กแท็กเพื่อนมานะคะมาร์กี้ มาร์กี้มาร์กี้อยู่ไหมกดหัวใจรัวๆแล้วมาร์กี้อย่าไปลืมพาเพื่อนไปกดติดตามช่อง YouTube นั่นให้พ่อด้วยลูกนะครับหมอภัทรยิปซีโคราชนะลูกนะเห็นไหมไปบอกเพื่อนให้มากดติดตามช่อง YouTube Channel ให้พ่อด้วยแล้วหนูข้างหลังหนูต้องใส่เลขแปดมาให้ครูภัธด้วยนะมาร์กี้นะให้พ่อด้วยนะมาร์กี้ มาร์กี้นะคะอายุสิบหกปีวันศุกร์ที่สามสิบเมษายนนะครับปีวอกวอกรักจริงๆลิงจักจักนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมาร์กี้อย่าลืมนะครับ ข้างล่างนะครับหมอภัทรยิปซีโคราชไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ถามว่าไปสอบราศีมาจะมีโอกาสติดไหม ตอบยากไพ่ขึ้นสิบคะแนนมันให้แค่สี่คะแนนความหมายคือสิบคะแนนให้สี่คะแนนแปลว่าโอกาสได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวลูกจะอ่าท้อแท้นะครับ เอางี้ดีกว่าสี่ไม้หมายความว่าเรามีโอกาสได้สถาบันดีๆหนึ่งเอายังมีสิทธิ์ลุ้นราชสีมานะนะสี่ไม้นะครับแต่ว่ามันคะแนนสี่ทับสิบที่เหลือคือปาฏิหาริย์มาร์กี้ลองกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กรวดน้ำกดส่งให้บรรพบุรุษแล้วก็ลองขอพรจากเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวแถวบ้านมาร์กี้ดูนะนะครับมีโอกาสลุ้นราชสีมาก็ได้แต่ถ้าผิดพลาดไงไงพ่อก็ต้องขออภัยแต่ว่ามาร์กี้จะมีที่เรียนดีๆนะขึ้นสี่ไม้นะครับเนาะเข้าใจความหมายนะคะ ถ้ามันขึ้น The Sun เนี่ยฟันธงเลยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขึ้นสี่ไม้นี่ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับมาร์กี้ขานะครับนะครับนะครับ นะ นะครับมาร์กี้อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel เหมือนอารยานะมาร์กี้ทักทายอารยายังลูกมาร์กี้ทักทายอารยายังมาริยาอารยาอยู่ข้างล่างเนี่ย จริงๆถ้ามีเงินเยอะอยากให้อารยาเรียนห้องพิเศษเลยนะทรายกดติดตามช่อง YouTube Channel ยังถ้ากดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชและสายเลขแปดมาด้วยนะครับน้องตาจ๋าขอบคุณค่าได้นะฮะน้องตาสิ่งที่ครูภัทรพูดคือความจริงนะน้องตาทำบุญแก้เคล็ดได้นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคนที่ไม่ใช่เขาจะได้ไปจากชีวิตเราเร็วๆไงอ่ะมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังฟังนะอันนี้คำพูดจริงนะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครคือเนื้อคู่เราที่ชัดเจน keyword อยู่ตรงนี้ ฟังให้ทุกคนทุกคนฟังให้ดีๆ keyword ของครูภัทรอยู่ตรงนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าคนนั้นคือคนที่ใช่คนที่คือเนื้อคู่เราที่ชัดเจน ถ้ามีโอกาสที่อยู่คู่กันมีโอกาสที่ไปไหนด้วยกันชวนมันเข้าวัดโลดชวนมันเข้าวัดทุกสามวันห้าวันเจ็ดวันเดือนอาทิตย์หนึ่งเข้าวัดละสี่ห้าครั้ง เข้าวัดเข้าวาทำบุญสร้างกุศลร่วมกัน ความหมายคือถ้ามันบ่ใช่ มันก็จะได้ไปจากเราชีวิตเราเร็วๆเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราจะได้หาคนใหม่เข้ามาในชีวิตหรือเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาในชีวิต คิดแบบง่ายๆนิดเดียวนะถ้าคนที่ใช่มันจะอยู่กับเรายาวนานฉะนั้นถ้าอยากวัดพิสูจน์ว่าคนนี้คือคนที่รักเราจริงไหมคนที่ใช่ไหมพาเข้าวัดเข้าวาโลด นะถ้าพาทำเข้าวัดเข้าวาแล้วมันก็ยังแบบ กูไม่อยากไปอย่างง้นอย่างนี้กูแม่งขี้เกียจอย่างนี้เหมือนมันรักมึงไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกรัก นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้น ใช้ keyword ของครูภัทรไป ชวนมันเข้าวัดโลดนะถ้าอยากรู้ว่าคนที่ใช่คู่แท้เราไหมหรืออยากจะเลิกมันเร็วๆเนี่ยถ้ามันเป็นคู่แท้มันจะไม่เลิกกับเราหรอกมันจะต้องไป ไปกับเราไปกับเรานะนี่ keyword ง่ายๆตรงนี้นะครับ ความรักเป็นยังไงคะโสดรักกับหมอภัทรหรือเปล่านะทรายทรายกดตามช่อง YouTube ช่องหมอภัทรอย่างถ้ากดแล้วใส่เลขแปดมาทรายนะ กดตามช่อง YouTube ช่องเนี่ยหมอภัทรอย่าชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชที่อุ้มแมวชื่อมะลิอยู่ทรายถ้ากดแล้วใส่เลขแปดมาหมอภัทรรออยู่นะครับใครใครกดติดตามช่อง YouTube ช่องหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วใส่เลขแปดมานะเนี่ยชื่อเดียวกันข้างล่างนะครับตา ออกไปเลยใช่ไหมเจอคำถามที่ตอกตอกตอกย้ำนั่นแหละดูดวงกับหมอภัทรก็เป็นอย่างนี้แหละความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะครับนะนั่นก็คือสิ่งบอกไว้นะจ๊ะอ่ะมาต่อนะต่อ ต่อไปลำดับที่อะไรวะเนี่ยนะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดการเรียนเป็นอย่างไรครับ อี อีวึงต้องเรียกว่าอีวึง คือถามไม่มีที่มาที่ไปเรื่องเล่าเลย เอออย่างน้อยบอกอายุหรือบอกที่มาที่ไปว่าเรียนอะไรสักหน่อย นี่บอกบอกอีหยังเลย สรุปเรียนระดับมหาวิทยาลัยใช่ไหมถ้าขึ้นเฮอร์มิตแล้วต้องทำให้เต็มที่ นะหลายตำราก็บอกว่าอาจจะจบช้า แต่ถ้าตั้งใจอย่างไรมันก็จบ มา อย่าขี้เกียจพิมพ์กันนะครับเวลาพิมพ์อะไรพิมพ์มาให้ชัดเจนเลยทีเดียวนะอย่าขี้เกียจพิมพ์กันนะผมดูดวงผมยังดูดวงให้ฟรีได้นะครับท่านต้องเห็นคุณค่าต่อตัวเองนะครับอย่าคิดว่า เราแค่เป็นเราอย่าต้องให้เกียรติคนที่ดูดวงด้วยนะครับคนดูดวงนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับความรักเราเรามีโอกาสได้เป็นเมียน้อยคนก็ได้นะประมาณนั้นนะครับไพ่ขึ้นเดอะอะไรเนี่ยลาซาเครสออสตาออตาลิซา นะครับฉะนั้นนะครับการนิการะวังนะหนึ่งอาจจะเป็นเมียน้อยผมต้องใช้คำว่าอ่านนะผมไม่ได้ไปฟันธงว่าเฮ้ยคุณจะเป็นเมียน้อยแต่ผมบอกว่าหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนเมียน้อยสองอาจจะมีใครที่มารักมาชอบคุณชอบคุณมากๆแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเห็นเรามาเขาก็มาชอบก็ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะความรักรักสองเศร้ารักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเด็นอย่างนี้นะครับนั่นแหละผมตอบแบบกว้างๆเนาะนะนะ นะเชียนะเชีย นกนะครับวันพฤหัสที่เก้าสามสามสามีจะกลับมาคิดถึงเราไหมครับ Queen of Wands นะภายในสองเดือนนี้ถ้าไม่กลับมาก็แปลว่าสามีเขาก็มีเป้าหมายใหม่ๆนะครับมีอาจจะมีคนใหม่ๆด้วยเพราะว่าขึ้นเห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับถ้าสองเดือนนี้เขาไม่กลับมาก็แปลว่าเขาน่าจะมี คนใหม่ๆนะ นั่นคือสีบอกไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะไอตอบไม่ได้ตอบส่งเดชนะตอบตามหลักพยากรณ์นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หก ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวท่านใดอยากเช็คดวงแบบเสียเงินเสียทองเพื่อความสร้างความมั่นใจว่าชีวิตจะเดินต่อในเรื่องของความรักอย่างไรทักหลังไมค์ตอบให้เต็มๆเลยปากหมากว่านี้อีกชัดเจนกว่านี้อีกนะครับ <coughs> ลำดับที่สิบสอง ลักษณะคู่ที่ได้แต่งงานด้วยค่ะ ตรงนี้นะครับบอกว่าตั้งสติในการตั้งคำถามนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ดูดวงโหราศาสตร์ไทยนะครับ โหราศาสตร์ไทยอาจจะเจาะระบุได้ขนาดนั้นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายแพงคนดูดวงพื้นดวงใหญ่ผมก็จ่ายราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือสิบเหรียญ เขาต้องมีเงินพอสมควรสองหรือมีการงานที่มั่นคงพอสมควรหาคนประเภทนี้ ติงนิดนึง ไม่ติดยาเสพติดยิ่งดี แหมจะให้หมอภัทรหาคู่ให้อีกแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทักทายกันครับทักทายกันนะครับนะครับ นะครับใครเข้ามาแล้วนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขาหนูอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยี่สิบสี่โคราชด้วยนะปุ๊บปั๊บนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่เลขแปดมานะหนูจะไปสอบติดราชสีมาไหมขึ้น Magician อะ Magician มันมี Infinity อยู่บนหัวพอขึ้น Magician แล้วหนึ่งมีโอกาสสอบติดได้ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองแต่บางตำราบอกว่าถ้าไม่ติดที่หนึ่งหนูก็ได้ที่เรียนที่ดีๆอีกที่หนึ่ง ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้อีกที่หนึ่งฉะนั้น อาสีมามีโอกาสสอบติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ได้ก็ได้ที่เรียนที่ไม่ได้แย่กว่าเลยเพราะ Magician เขาเรียกว่ามีที่เรียนที่ไม่ได้ด้อยกว่าขอตอบอย่างนี้กว้างๆแล้วกันนะเอ้าทำไมหมอคัดไม่ฟันธงเลยคะเนื่องจากว่าไม่ได้ไพ่พวก The Sun The World หรืออะไรหรือไพ่ The Zeus ไงถ้าพวกนั้นมีโอกาสฟันธงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามีโอกาสติดนะครับแต่อันเนี้ยไพ่มันขึ้นแบบว่ามันมีเลขแปดอยู่บนหัวเบี่ยงไปเบี่ยงมาถ้าไม่ติดราชสีมาก็ได้อีกที่หนึ่งถ้าติดราชสีมาก็ยินดีด้วยนะครับถ้าไม่ติดราชสีมาก็ได้อีกที่หนึ่งนะกดแชร์ไปแล้วกดแชร์ไปแล้วไปแท็กไอ้เจ้าเชียร์มาดิไปแท็กไอ้เจ้าเชียร์เจ้าเฟรมมาที่มันไปอยู่ไหน นะ จะได้แต่งงานเดือนไหน ถามว่าจะได้แต่งงานเดือนไหน อันนี้ตอบยาก อยู่ที่การพูดคุยกันนั่นแหละครับ ถ้าจริงๆจังๆกันฝ่ายผู้ชายที่ชัดเจน ภายในสองปีนี้ก็น่าจะได้นะ แต่ผู้ชายต้องชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะได้ไพ่เดอะสตาร์ ถ้าสองปีนี้ไม่ชัดเจนเลยก็แปลว่า ดาวเคลื่อนย้าย อายุสิบเก้าปี อยากแต่งงานซะละ คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง นะครับ ตอบให้ทุกคนเด้รา อายุสามสิบสี่ปี ถ้าเป็นหมอนะ หมอก็ต้องสร้าง โปรไฟล์ให้มีคุณค่า สร้างราคาตัวเอง เช่น หมอเป็นผู้ชาย หมอก็ต้อง up level ตัวเอง ให้คนอื่นเขามามองเรา สนใจในเสน่ห์ของเราไงจ๊ะ นี่ตอบคำถามราคาแพงเลยนะ เข้าใจหรือยังเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจโทรมา แหมอายุสามสิบสี่ปีทำไงหนูจะมีแฟนคะแหมพระเจ้า อายุสามสิบสี่ปีเราก็ต้อง up level ตัวเองสิคะ จะได้มีแฟนค่ะ ง่ายนิดเดียว <coughs> การเงินช่วงนี้หนูได้ทำงานหรือเปล่า เพราะงานกับเงินคู่กัน ถ้าหนูยังไม่ทำงานลองหาทำอะไรเสริมก็ได้ พาร์ทไทม์ก็ยังดี ถึงจะมีเงินเข้ามา ถ้าหวังเงินโดยทั่วไปแล้วอาจจะ ฝืดหน่อย ไพ่ขึ้นหกไม้ จริงๆคำถามคนถามเมื่อวานเนี่ยหมอภัทรจะว่าไม่ตอบให้นะ มันเป็นคำถามวันต่อวันนะเนี่ยอนุโลมของศาลให้นะแป้งอนาคตจะเหมาะงานราชการไหมคะ หนูตั้งใจเรียนให้เยอะๆหนูมีโอกาสประสบความสำเร็จได้หน้าที่การงานกับราชการหรือหนูอาจจะมีความคิดทัศนคติเปลี่ยนแปลงได้ข้าราชการไม่ทำให้คนรวยข้าราชการคือขี้ข้าของแผ่นดิน หนูต้องเลือกเอาแหละ ว่าจะเอาความรวยหรือจะเอาขี้ข้าของแผ่นดิน ต้องเรียกว่าขี้ข้าเลยไม่เรียกว่าข้าของแผ่นดินต้องเรียกว่าขี้ข้าของแผ่นดินเลย คนเป็นข้าราชการถ้าหวังกอบโกยประชาชนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าราชการนะนั่นคือสิ่งที่บอกไป นะฮะนะเขาไม่เรียกว่าราชการ นะฮะ หมูแดงเพิ่งเข้ามาใช่ไหมหมูแดงนะครับกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยี่สิบสี่โคราชแล้วกดแชร์ไปก่อนนะฮะนะหมอภัทรมี YouTube Channel หมอภัทรยี่สิบสี่โคราชนะนะชื่อชื่อปักหมุดข้างล่างแล้วก็ใส่เลขแปดยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะหมูแดงนะบอกอายุวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอให้จะตอบให้แบบปากหมาหมาเลยนะลูกนะนะนะ อืม ลำดับที่สี่หมออ้อยเนี่ยหมออ้อยมาดูดวงฟรีตลอดดีใจจังเลยมีคนมาดูดวงคิดถึงเราตลอดนะ ถ้าหาที่อวัยวะเพศจะมีรักเรารัก ความรัก ต่อกันที่ดีไหม อย่าไปคาดหวังเยอะเลย ตำแหน่งไพ่คือผู้หญิงรูปหัวสิงโตเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียเวลาจ้า เยอะๆเอาขออนุญาตลงตรงนี้นิดนึงก่อน